สวัสดีครับ ร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม เหมือนเดิมเรามาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนมั่งนะครับผม อันดับแรกก็ เป็นสินค้า Power Amp นะครับผมเป็น Power Amp Modify PXL 4008 ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับผมก็จะมีรุ่น PXL 2004 PXL 3600 นะครับผม PXL 4800 หรือเขาเรียกว่า Modify หน้าแดงนะครับผม มาดูข้างในกันเลยนะครับผม ตัวนี้สภาพก็พอใช้ได้แต่ว่าข้างในนี่โอ้หนาตึบครับ หม้อแปลงใหญ่2ลูกนะครับผม แล้วก็คาปาทั้งหมด12ลูกนะครับผมตัวก่อนผมขายไปแล้วนะครับผมเอามารอบหนึ่งประมาณ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผม นะครับผม คาปาทั้งหมด12ลูกนะครับผม3 4แถวแถวละ3ตัวนะครับผมทรานซิสเตอร์นี่ก็โอ้เตรียมหน้าตักนะครับผม หม้อแปลง EI ลูกใหญ่ๆนะครับผมสเปคก็อยู่ที่ 1,800 วัตต์คูณ2ที่2โอห์มเจ้าของเดิมขับ18 104อยู่ข้างละ4นะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเดิมๆนะครับผมไม่ได้ซ่อมนะครับผม รอบก่อนที่เรามาขายก็จะเป็นตัว รุ่นเดียวกันนะครับผมแต่สภาพก็จะ สวยกว่านี้ก็สภาพกับราคามันก็ย่อมไปด้วยกันนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม นะครับผม สวยๆนะครับผมตัวนี้ ขับ18ข้างละ4สบายนะครับผม เดิมๆสภาพเดิมๆนะครับผมเราขายกันที่ราคา ช่วงนี้ก็ยังเข้าพรรษากันอยู่ <laughs> เอาราคาเข้าพรรษาแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมราคาเข้าพรรษาเราขายแค่ 9,900 บาทนะครับผม 9,900 บาท ฟังไม่ผิดครับผม 9,900 บาทสภาพเดิมๆ PXL 4800 หน้าแดงนะครับผม ถัดมานะครับผม เป็นสินค้า แปลกใหม่นะครับผม ผมไม่เคยเอามาขายหรอกนะครับผม แต่ลูกค้าฝากขายแล้วก็ขายให้ลูกค้านิดหนึ่งนะครับผมในฐานะที่เราเป็นลูกค้าซื้อขายกันนะครับผม เราก็ฝากสินค้าขายได้นะครับผมถึงผม ไม่ได้รับผมก็ จะขายให้นะครับผมตัวไหนที่เราพอช่วยกันได้แล้วก็ช่วยกันไปนะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่า mix DJ นะครับผม mix DJ ตัวนี้สำหรับ scratch แผ่นนะครับผมเนี่ยใส่แผ่นได้นะครับผมมีตัวเลขขึ้นสภาพนี่สวยนะครับผม ผมทดลองแล้วใช้งานได้ปกติก็จะมาคู่กันกับตัว slave นะครับผม slave ช่องซ้ายขวานะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวผ่านนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว scratch แผ่นนะครับผม ด้านบนนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับผม ด้านบน แน่นะครับผม ด้านบนก็จะประมาณนี้ของยี่ห้อ Pioneer นะครับผมตัวนี้ Pioneer แท้เด้อไม่ใช่ Pioneer ก๊อปนะครับผม นี่ครับผมตัวเล่นแผ่นดีเกนะครับผมนี่แหละข้างๆก็จะประมาณนี้มี serial number นะครับผม ตัวนี้มาคู่กันนะครับผมลูกค้าใช้คู่กันแต่ก่อนเขา ก็จะทำผับเล็กๆนะครับผมแต่ว่ามันด้วยพิษเศรษฐกิจมันก็ อาจจะยกเลิกโครงการไปนะครับผม ตัวนี้ผมขอขายคู่กันไปเลยนะครับผมขอขายคู่กันไปเลยนะครับผมทั้งสองตัว นี่แหละครับผม Pioneer สองตัวนะครับผมเราขายยกกันไปเลยนะครับผมก็คือมีอะแดปเตอร์พร้อมปลั๊กพร้อมซื้อไปใช้ได้เลยไม่มีตำหนิหรือปัญหาใดๆนะครับ ยกคู่เราขายแค่ราคา 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทมันตกตัวละกี่บาทก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมเอาแค่นี้แหละลูกค้าฝากขาย เราบอกว่าจะขายเร็วก็ราคานี้ไปนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็น power amp อีกตัวนะครับผม ตัวนี้เป็น power amp QSC รุ่น GX7 ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าแท้นะครับผมนะแท้อีกแล้วอ่ะมาดูข้างหลังนะครับผม ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผมเครื่องเล็กแต่ว่าน้ำหนักก็พอได้อยู่ครับน้ำหนักก็เยอะอยู่นะครับผม ผมจะให้ดูว่า สติกเกอร์อยู่ตรงไหนนะครับผมอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่แหละครับผมสติกเกอร์ SC นะครับผมเนี่ย SC จากบริษัท SC นะครับผมรับประกันสินค้าให้นะครับผมดูแจ็คก็นี่แหละครับผม อัมพุนนะครับผมแจ็ค บอกเลยว่าตัวแท้แน่นอนนะครับผม มาดู serial number นะครับผมเนี่ย serial number นะครับผม Make in USA นะครับผมนี่แหละ ดูจากสเปคคอนนี่ก็โอ้แท้แน่นอนครับผมเนี่ยนะ รูปร่างหน้าตา ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกติผมลองแล้วนะครับผม น้ำหนักตัวก็โอ้ พอได้ครับนี่นะครับผม QSC GX7 ตัวแท้นะครับผมใช้งานได้ปกติ แต่ซ่อมหรือไม่ซ่อมผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เปิดข้างในดู <laughs> มันมาอย่างนี้เลยนะครับผม ลูกค้าบอกแต่ว่าแท้นะครับผมก็ดูแล้วว่ามันแท้จริงๆนะครับผม GX7 QSC เราขายแค่ราคานะครับผมเอ้ยเดี๋ยวพูดถึงสเปคก่อนสเปคขับ15นิ้วได้ข้างละ2นะครับผมตัวนี้ขับกลางจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าให้เนื้อเสียงที่ละเอียดนะครับผมGX7 QSC เราขายที่ราคา 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทเกรด USA นะครับผม เอาไปขับกลางสายชิป ต่อมาเป็นสินค้าประเภทนะครับผมอ่ะเอานี่ดีกว่ามินิ Mini amp นะครับผมเนี่ย multigate amp นะครับผมตัวนี้ เนี่ย มันจะเป็น multigate amp ของอินเตอร์นะครับผมยี่ห้อของอินเตอร์ จะมีทั้งหมดอยู่ ใช้ไมค์ทั้งหมด 6 ตัว master 1แล้วก็จะมีไซเรนแล้วก็มีหวอแล้วก็มี speaker ให้เราเลือกว่าเราจะออก speaker ไหน 1 2 3 4 5 ที่จะออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีชิวมาให้ ตัวนี้ผมทดสอบแล้วใช้งานได้ปกติตำหนิก็คือ volume หักเราไปเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ volume หัก นะตัวด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ด้านหลังนะครับเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเล่น 4 โอห์ม 8 โอห์มนะครับผม speaker 1 2 3 4 5 6นะครับผม slave ได้นะครับผม ไม่ใช้เป็น XLR นะครับผมเนี่ย เล่นได้หลายโหมด แต่ก็จะมีชุดลำโพงตัวนี้มาด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดลำโพง ตัวนี้ลูกค้าทำร้านกาแฟอยู่นะครับผมเขาไปเปิดในร้านกาแฟเขานะครับผมพอดีเลิกกิจการไป แล้วก็นำมาจำหน่ายนะครับผมแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ขายพวก ไอแอมบ้านหรือเครื่องเสียงบ้านนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นสินค้าเมามาแล้วก็ต้องขายไปตาม กลไกของตลาดนะครับผม อินเตอร์ PA 2000 นะครับผมตัวนี้เหมาะมากสำหรับร้านกาแฟห้องประชุมหรือว่าห้องคาราโอเกะเล็กๆนะครับผมเสียงใสซิบนะครับผมตัวนี้ สวยๆทั้งชุดจะมี ตัว power นะครับผมแล้วก็ตู้ลำโพง2ใบ ชุดนี้นะครับผมเราขายกันที่ราคา 2,999 บาท ผมบอกถูกๆไปเลยตู้พร้อม แอมเนี่ย 2,999 บาท นะครับผม คลิปนี้ก็ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะมีสินค้าตัวไหนเข้ามาอีกนะครับผม ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับผม กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับทางแอดมินนะครับผมจะได้พัฒนาคลิปให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับผมโอเคนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็ สอบถามสินค้าตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ